ผมว่ากระป๋องแบบนี้เวลาเรากินปลากระป๋องด้านในแล้ว เราก็จะทิ้งกันหมด แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะไม่ทิ้งกระป๋องแบบนี้ เราจะนำไปไล่แมลงที่ต้นมะนาวกันนะครับ ใช้อย่างไรนะครับ และทำอย่างไรเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านและจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านมาใช้กระป๋องของปลากระป๋อง เมื่อเรากินปลาด้านในแล้วส่วนมากเราจะทิ้งกันหมด แต่เรานำกลับมาใช้ได้นะครับ ใช้กับต้นพืช วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับ วิธีการใช้ของเหลือใช้แบบนี้นำไปไล่แมลงที่ต้นมะนาว แต่เราจะต้องนำไปล้างกันก่อนนะครับ เพราะว่าด้านในยังมีน้ำของปลากระป๋องอยู่ อาจจะนำแมลงนะครับ และมดต่างๆนะครับ มากินและมาทำลายต้นมะนาวได้ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้และวิธีการทำสำหรับในการไล่แมลงและมดต่างๆนะครับ ที่ต้นมะนาว เราล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนะครับ น้ำปลากระป๋องด้านในมดแมลงชอบมาก เอามาเตรียมภาชนะและเศษผ้าขี้ริ้วนะครับ ตัดเศษผ้าขี้ริ้วให้เป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าเรามีกระป๋องของปลากระป๋องนะครับนะประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือว่ากี่กระป๋องเราก็ตัดผ้าประมาณเท่านั้นนะครับ ผมใช้3ผืนนะครับ เล็กๆ ผมใช้ผ้าเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวตามมาดูตอนหลังกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เราก็มาใช้สิ่งนี้นะครับ คือน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้เราหาได้จากที่ไหน น้ำส้มควันไม้นะครับ เราจะหาซื้อได้ทางออนไลน์นะครับนะก็มีขายหรือตามร้านการเกษตรใหญ่ๆก็มีขาย ใช้ไล่มดแมลงได้ดีมากนะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดนะครับ อย่างที่ผมบอก เราก็นำมาใส่รวมกับผ้าขี้ริ้วเลยครับ ใส่เพียงนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวนะครับ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้จะระเหยไปเร็ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ใช้เป็นผ้าแบบนี้เพื่อไม่ให้กลิ่นของน้ำส้มควันไม้ระเหยออกไปเร็วนั่นเองครับ ผ้าจึงมีประโยชน์แบบนี้นี่เองครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ไม้นะครับ แต่ถ้าใครไม่กลัวมือเปื้อนนะครับ เราก็ใช้มือ นี่ครับทำให้น้ำส้มควันไม้นะครับ ซึมเข้าไปสู่ในผ้า กลิ่นของน้ำส้มควันไม้ก็จะระเหยออกไปยากนะครับ นี่ครับเราใช้ผ้านะครับเป็นตัวนำกลิ่น เห็นไหมครับนี่ น้ำส้มควันไม้ก็จะไปอยู่ในผ้าเสร็จแล้วเราก็นำกระป๋องของปลากระป๋องนะครับ ใส่เศษผ้าลงไปนะครับแค่ประมาณ1ผืนนะครับนี่ใส่เข้าไป1ผืนก็พอ นะครับต่อ1กระป๋อง นี่ครับใส่เข้าไปด้านล่างเลยแต่วิธีนี้นะครับในหน้าฝนผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วนะครับน้ำฝนจะไปอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับถ้าหน้าร้อนนะครับหรือว่าเป็นหน้าหนาวนะครับผมจะแนะนำนะครับวิธีนี้เป็นหน้าฝนไม่แนะนำนะครับและหูของปลากระป๋องนะครับตรงนี้ที่เราไม่ได้ดึงออกนะครับ ตรงนี้มีประโยชน์ตรงนี้แล้วครับนะเราจะทำแบบนี้กันเลย ผมจะใช้เป็นเชือกฟางนะครับ นี่ครับร้อย และผูกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราจะทำที่ห้อยกันนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ตัด เราจะใช้ยาวขนาดไหนนะครับเราก็ตัดแค่นั้นนะครับ วิธีนี้นะครับง่ายมากนะครับและอยู่ได้ประมาณ1เดือนเลยนะครับสำหรับกลิ่นของน้ำส้มควันไม้ที่ใช้ไล่แมลงที่ต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวใครบอกว่านะครับไม่มีมดแมลงมารบกวนทุกท่านไปลองสังเกตดูได้นะครับนะ มดแมลงนะครับเข้ารบกวนต้นมะนาวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจึงมาใช้นะครับนะสิ่งนี้คือน้ำส้มควันไม้นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะนำมาไล่แมลงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูผมนำสิ่งนี้นะครับมาไล่แมลงที่ต้นมะนาวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับและได้ผลดีมากมาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับนี่กระป๋องเก่าๆและใส่น้ำส้มควันไม้ไว้ด้านในนะครับนะใช้มานานแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับใช้มานะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับนะกลิ่นนะครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจึงนำนะครับนี่ครับกระป๋องของปลากระป๋องนะครับและใส่น้ำส้มควันไม้พร้อมกับผ้าไว้ด้านในนะครับนำมาแขวนไว้ตรงบริเวณนี้นะครับนะคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับเราก็นำมาแขวนที่ต้นมะนาวกันเลยครับนะถ้าเกิดว่าต้นมะนาวใหญ่ๆแบบนี้เห็นไหมครับนี่ใหญ่โตมากเราก็ใช้ประมาณนะครับ3กระป๋องแบบนี้เลยนะครับนี่3กระป๋องแบบนี้เลย นำมาแขวนไว้ตรงจุดเดิมก็ได้นะครับ ที่กลิ่นของน้ำส้มควันไม้หมดไปแล้วนี่ครับผูกไว้แบบนี้และห้อยไว้แบบนี้เลยครับแต่หน้าฝนนะครับผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าหน้าฝนนะครับเราจะต้องทำแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเจาะนะครับหน้ากระป๋องให้เป็นรูแบบนี้จะดีที่สุดนะครับ เพื่อให้กลิ่นของน้ำส้มควันไม้ออกมาตรงนี้ แล้วเวลาฝนตกนะครับนะฝนก็ไม่เข้าไปในกระป๋อง แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนะครับ ผมแนะนำแบบนี้เลยครับ สะดวกมากนะครับนี่สะดวกมากห้อยแบบนี้เลยครับ ตามจุดต่างๆนะครับ ภายในต้นมะนาวของเรานะครับ ถ้าสูงๆแบบนั้นนะครับ เราก็นำไปห้อยได้นะครับ เพื่อป้องกันมดแมลงนะครับ และผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์กันนะครับ จากการใช้กระป๋องของปลากระป๋องแบบนี้ สิ่งที่เหลือใช้ในครัวเรือนนะครับนำมาไล่มดแมลงนะครับ ที่ต้นมะนาว นะครับแขวนไว้เลยครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ นี่แขวนไว้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปแขวนฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดี และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ เรานำมาแขวนตรงปลายนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อมดแมลงนะครับ หรือว่าแมลงต่างๆ บินเข้ามาใกล้นะครับ ก็จะได้กลิ่นของน้ำส้มควันไม้นะครับ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้ก็จะไล่มดแมลงได้ดีมากนะครับนี่ครับ ทำแบบนี้นะครับได้ผลดีลองนำไปใช้ภายในบ้านและต้นมะนาวของเราเลยครับ